ตอนนี้นะครับ คนเขมรกำลังจะได้รับผลกรรมนะครับที่ทำกับประเทศไทย ตอนนี้แรงงานเขมรที่ยังหลงเหลืออยู่ในประเทศไทยนะครับทุกคน ประเทศไทยจะขับไล่แรงงานเขมร คนที่ตกค้างอยู่ออกให้พ้นผืนแผ่นดินไทย แรงงานเขมรที่ไม่มีบัตรลักลอบเข้ามาแบบผิดกฎหมาย ประเทศไทยจะผลักดันให้พ้นผืนแผ่นดินไทยนะ ยกเว้นแต่สามประเทศ มีประเทศอะไรบ้าง มีลาว มีพม่า มีเวียดนามนะครับทุกคน อันนี้นะครับพูดถึงเฉพาะประเทศที่อยู่ติดชายแดนที่แรงงานเข้ามาทำงานที่ไทยเยอะที่สุดนะครับ แต่ไม่มีประเทศเขมรครับ เพราะว่าประเทศไทยนะครับ จะไม่จ้างแรงงานเขมรแล้วนะครับ และก็จะนำแรงงานศรีลังกา และก็ประเทศอื่นๆที่อยากเข้ามาทำงานในไทยนะครับ มาทดแทนแรงงานเขมรนะครับ ส่วนใครนะครับเขมรนะครับ บางคนนี่ครับน้ำตาคอนะครับ เพราะว่าตอนนี้ไทยทนไม่ไหวกับพฤติกรรมนะครับ ของท่านฮุนเซนนะครับ สั่งทหารหรือว่าให้ทหารเขมรนี่ลุกล้ำผืนแผ่นดินไทย ลุกล้ำอธิปไตยของไทยไม่หยุดหย่อนนะครับ ไทยก็เลยมีมาตรการเด็ดขาดนะครับ ขับไล่คนเขมรให้พ้นผืนแผ่นดินไทยนะครับทุกคน ตอนนี้แผ่นดินไทยกำลังจะสูงขึ้น คนเขมรที่สนับสนุนท่านฮุนเซน สนับสนุนทหารเขมรกำลังจะได้รับชะตากรรมนะครับ กำลังจะได้รับผลกรรมที่เขมรได้ทำไว้ให้กับไทยนะครับนะทุกคนเดี๋ยวไปรับชมคลิปพร้อมๆกันว่ามีประเทศอะไรบ้างนะครับที่ไทยนะครับใจดีและก็ให้โอกาสได้ทำงานอยู่ที่ประเทศไทย และก็จะรับมาเพิ่มเรื่อยๆนะครับทุกคนเดี๋ยวไปรับชมคลิปพร้อมๆกัน
เร่งต่ออายุให้แรงงานจากเวียดนาม ลาว และพม่าให้อยู่ทำงานต่อได้ ไม่มีกัมพูชานะคะ สามสัญชาตินี้ค่ะ เวียดนาม ลาว พม่า เป็นแรงงานส่วนใหญ่ในประเทศไทย
มีลาว เวียดนาม พม่าครับนะ ผมก็ขอบคุณประเทศไทยนะครับ ที่ยังให้โอกาสนะครับ แรงงานลาวที่ตกทุกข์ได้ยากนะครับ ได้ทำมาหากินอยู่ในผืนแผ่นดินไทยนะครับ ผมก็อยากให้นะครับ แล้วก็ฝากถึงคนลาวนะครับ ที่อยู่ในประเทศไทยนะครับ ทำตัวให้น่ารักนะครับ นับถือกฎหมายประเทศไทย อย่าหลงผิด อย่าหลงละเริงนะครับ อย่าลักเล็กขโมยน้อยนะครับ คนเรานะครับ มาอยู่ในผืนแผ่นดินไทย ถือว่าเรามีโอกาสวาสนานะครับ คนลาวทุกคนได้ดิบได้ดี เพราะประเทศไทยนะครับ ถ้าเราทำตัวน่ารักนะครับ ทำแต่งานหาแต่โอกาสนะครับ พัฒนาตัวเองนะครับ ผมเชื่อเลยนะครับ คนลาวทุกคนจะได้ดิบได้ดี มีบ้านนะครับ มีเงินให้พ่อให้แม่ เวลาเจ็บไข้ได้ป่วย จะได้มีเงินไปดูแลรักษาเยียวยาครอบครัวนะครับ อย่าทำตัวชั้นต่ำเหมือนคนเขมรนะครับ อย่าทำตัวนะครับ แข็งกระด้างเหมือนคนเขมรนะครับ ทุกคนนะ เห็นไหมนะครับ เหมือนคนเขมรนะครับ พากันหลั่งไหลออกนอกประเทศนะครับ พากันหลั่งไหลออกนอกประเทศวันหนึ่งไม่รู้กี่แสนนะครับ เพราะว่าสนับสนุนท่านฮุนเซนนะครับ อยากจะทำให้เศรษฐกิจไทยย่ำแย่ตกต่ำ แต่มันไม่ใช่ครับ มันไม่เป็นดั่งใจที่หวังนะครับ คนเขมรนะครับ เป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกัน แต่เป็นน้ำหนึ่งใจเดียวที่ไม่ถูกต้อง และก็เนรคุณต่อคนไทยนะครับ เห็นไหมครับทุกคนเนาะ สองพันห้าร้อยยี่สิบสาม นะครับ ชาวเขมรนะครับ หนีสงครามไทยช่วยเหลือให้ที่พักพิง ให้ข้าวให้น้ำพักบนผืนแผ่นดินไทยนะครับ ต่อมานะครับ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ จบสงครามเขมรไม่ยอมกลับนะครับ รวมตัวกันประท้วงขับไล่คนไทยบนแผ่นดินไทยเห็นไหมครับ บุคคลเหล่านี้นะครับ ไม่มีวันจะอยู่ดีกินดีนะครับนะ ประเทศเขมรจะล้าหลังไปอีกร้อยปีนะครับ ตอนนี้นะครับ ประเทศไทยนะครับ ยุติสัญญาสันติภาพแล้วนะครับ ทุกคนนะ ยกเลิกทุกอย่างนะครับ ไม่ให้คนเขมรเข้ามาในผืนแผ่นดินไทยนะครับ บางคนนี่นะครับ เขมรนะครับ บางคนชาวบ้านตาดำๆนะครับ บางคนอาจจะไม่รู้เรื่องอิโหนอิเหน่นะครับ เฉพาะบางคนนะครับ ไม่ได้ทุกคนนะครับ แต่ส่วนใหญ่คนเขมรเขาจะเกลียดไทยนะครับ จะสาปแช่งไทย แต่ก็อาจจะมีบางคนที่ไม่รู้อิโหนอิเหน่นะครับ ตอนนี้นะครับกำลังอดอยากขาดแคลนนะครับนะ แต่รัฐบาลของเขมรไม่สนใจใยดีบุคคลเหล่านี้นะครับ ล้างสมองคนในประเทศตัวเองนะครับ หลอกให้เขากลับนะหลอกให้ประชาชนตัวเองกลับไปบ้านนะครับสุดท้ายนะครับตกงานกันเป็นแสนๆบางคนนะครับ ออกมาขอทานตามตลงตลาดเขมรแต่คนเขมร เขาก็ไม่มีตังค์ไม่มีความช่วยเหลือกันนะครับไม่มีน้ำใจเหมือนคนไทยที่ช่วยเหลือกันนะครับนะปล่อยให้ประชาชนตัวเองเดือดร้อนนะครับข้าวปลาไม่มีกินนะครับบางคนนะครับทนทุกข์ยากความลำบากไม่ไหวถึงกับ ว่ายน้ำข้ามมาประเทศไทยเพื่อหวังจะกลับมาทำงานเหมือนเดิม แต่ไม่รอดเจ้าหน้าที่ครับบางคนถูกจับนะครับถึงขั้นร้องห่มร้องไห้ นะครับขอโอกาสจากเจ้าหน้าที่อยากเข้ามาทำงานในผืนแผ่นดินไทยนะครับ พ่อแม่พี่น้องคิดเห็นยังไงครับบุคคลเหล่านี้สมควรให้โอกาสไหมนะครับสำหรับส่วนตัวบ่าวพรนะครับบ่าวพรว่าคนเราเนาะทำยังไงมันก็ได้อย่างนั้นนะครับนะ ถ้ามันไม่มีมูลนะครับนะประเทศชาติก็จะไม่พังนะครับเพราะฉะนั้นคนเขมรนะครับทำอะไรแล้วนะครับก็ต้องรับชะตากรรม ด้วยกันนะครับเพราะว่ามันเป็นคนส่วนใหญ่นะครับเป็นพลเมืองของชาวเขมรนะครับเราก็ไม่รู้นะครับเขาอาจจะพร้อมเพรียงกันนะครับนะหวังจะให้เศรษฐกิจไทยตกต่ำแล้วก็ พากัน หนีกลับบ้านนะครับตอนที่ เกิดการสู้รบก็ได้นะครับนะเพราะว่า เขมรนะครับเขาเป็นคนข้างชาตินะสังเกตไหมครับเวลานักท่องเที่ยวมาเที่ยวประเทศเขมร เขาจะใช้ธงชาติไทยนี่นะครับ จับแล้วก็ถูนะครับวิ่งนะครับต่อหน้าชาวต่างชาติเลยนะไหม นั่นแหละนะก็เกิดให้ชาวต่างชาตินะครับเกลียดคนเขมรไม่เข้าไปเที่ยวในประเทศเขมรนะครับมาเที่ยวประเทศไทยแล้วก็ไปเที่ยวประเทศอื่นๆนะครับตอนนี้นะครับสนามบินเตโชเขมรเงียบเหมือนป่าช้าร้างนะครับเพราะอะไรครับเพราะทำตัวเองนะครับ คนเขมรไปอยู่ไหน ก็สร้างแต่ความเดือดร้อนให้ประเทศนั้นๆไม่ว่าจะไปอยู่ญี่ปุ่นเกาหลีใต้นะครับชอบเอาวัฒนธรรมตัวเองนะครับ ไปแสดงหรือว่าไปประกาศให้ประเทศนั้นๆเห็น บางประเทศเขาก็รับไม่ได้นะครับเพราะเขาไม่ชอบให้เอาธงชาติไปชูในประเทศเขานะครับบางคนนะ ถูกขับไล่ออกจากประเทศก็มีนะครับอย่างไทยก็เหมือนกันนะครับนะไทยเขาก็รับไม่ได้นะครับถ้าจะเอาธงชาติมา อ่ากลางในประเทศไทยนะครับไม่ได้นะครับนะโดนติดคุกนะครับ นี่แหละครับเนาะทุกทุกสิ่งทุกอย่างที่มันเกิดขึ้นมาล้วนแต่เป็นผลเวรกรรมของเขมรทำเองนะครับเพราะฉะนั้นประเทศเขมรต้องรับผลกรรมช่วยกันนะครับตอนนี้ประเทศเขมรกำลังขาดแคลนนะครับข้าวปลาอาหารไม่มีกินนะครับเกษตรกรนะครับตกต่ำมันจะทำให้ประเทศเขมรนี่นะครับล้าหลังประเทศไทยอีกไปร้อยๆปีนะครับ มีข้าวกินนะครับแต่ไม่มีอาหารนะครับประชาชนที่ทำงานนะครับขายข้าวไม่ได้ ข้าวกิโลกรัมละ สามถึงสี่ บาทนะครับผมถามหน่อยประเทศไทยมีไหม กิโลกรัมละบาทสองบาทไม่มีนะครับนะไม่มีนะครับบ้านเมืองเราไม่มีนะครับประเทศไทยอุดมสมบูรณ์นะครับของกินต่างๆนานานะครับนะของกินราคาถูก แต่ของบางอย่างก็สมเหตุสมผลนี่แหละเขาเรียกว่า ประเทศที่อุดมสมบูรณ์นะครับต่างชาติแล้วก็ ทุกประเทศนะครับอยากเข้ามาชื่นชมอยากเข้ามาท่องเที่ยวนะครับไม่มีประเทศไหนที่อยากไปแล้วก็อยากไปดูประเทศเขมรนะครับเพราะตัวประเทศเขมรเองแล้วก็ประชาชนชาวเขมรแล้วก็ท่านฮุนเซนนี่นะครับ ทำตัวเองล้วนๆนะครับเพราะฉะนั้นไทยกำลังจะตัดขาดประเทศเขมรกำลังจะล้าหลังไปอีกร้อยปีนะครับทุกคนนะพ่อแม่พี่น้องคิดเห็นยังไงครับนะเราควรให้โอกาสคนเขมรไหมครับช่วยกันคอมเมนต์แล้วก็แสดงความคิดเห็นมาครับขอบพระคุณมากๆครับ